สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่ วัดไทรตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่งวดประจำวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะสำหรับที่นี่นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะขอเชิญร่วมงานทอดกฐินณวัดไทรตำบลป่างิ้ว วันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อิติอิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะลาภา ภะวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
เดี๋ยวมันจะเห็นไม่หมดถ้าอย่างนี้เราเห็น ถ้าแต่ กล้อง ไปมาเอง อ๋อใช่ใช่ มันจะไม่เห็น ผมเห็นเป็นเจ็ด
สองแปด ได้ไหม โอเค
ที่อะไรเป็นหางใหม่ล่าสุด หางมาจาก ตัวนี้เหรอ
หลังจากที่แอดสอบถามเจ้าหน้าที่มานะคะ หางนี้คือหางประทัดที่จุดใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ผู้โชคดีมาแก้บนนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปเอาธูปตัวเลขมาจุดนะคะคุณผู้ชม แต่นี่เหรอคะ เราจะเอาตัวที่ถูก <laughs> เราจะเลือกเอาตัวที่ถูก
จ้าโชคดีจ้ะ
แอดก็ได้ธูปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปจุดกันนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นตัวเลขพร้อมๆกันนะคะ สาธุ ขอให้เลขออกมาในธูปนี้ด้วยเถิด ขอแม่นๆนะคะงวดนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบในตัวเลขที่แอดหามาฝากก็สามารถตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันค่ะ แอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางนำเสนอเรื่องตัวเลขเท่านั้นนะคะ นำมาเพื่อเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้มีตัวเลือกนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากเดินทางมากราบไหว้ ไอ้ไข่ก็สามารถเดินทางมาได้นะคะที่วัดไทรนะคะ ตำบลป่า งิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ หมายเลขแรกก็ได้มาแล้วนะคะคือหมายเลขสี่นะคะ หมายเลขตัวที่สองก็หมายเลขสี่นะคะ เลขสวยมากเลยนะคะ ไม่ขาดตอนอะไรเลย เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันนะคะ หมายเลขตัวที่สามคล้ายๆจะเป็นเลขหกนะคะคุณผู้ชม อืม ลมแรงมากเลยนะคะ แอดว่าหมายเลขตัวที่สามเป็นหมายเลขหกนะคะ หรือจะเป็นหมายเลขเก้าก็ได้นะคะ ตัวเลขไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ มองได้เป็นหมายเลขหก สี่สี่หกนะคะ หรือจะเป็นสี่สี่เก้าก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ แอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะ สำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ